นี่นี่เจ้าโต ยายปรึกษาหน่อยสิ ช่วงนี้ตายอดเพื่อนสมัยยายสาวๆทักมาหายืมเงินยาย แต่ยายว่ามันแปลกๆเพราะปกติแกไม่ได้ขัดสนอะไรนะ ลูกเต้าก็ให้เงินแกตลอด บางทีอาจจะเป็น Account Facebook ปลอมก็ได้นะครับคุณยาย อ้าว จริงเหรอ แล้วเองรู้ได้ยังไงล่ะเจ้าโต Account Facebook ปลอมมีหลายรูปแบบครับ มีทั้ง Account ที่ปลอมเป็นตัวเรา ปลอมเป็นผู้อื่น และบอทครับ บอทคืออะไร ยายไม่ค่อยคุ้นหูเลย มันเกี่ยวกับดวงตาหรือเปล่า อันนั้นมันบอทครับคุณยาย ส่วนบอทเนี่ยก็คือภัยคุกคามที่ถูกสร้างขึ้น เพื่อเก็บข้อมูลของเราไปใช้ประกอบการทำอาชญากรรมออนไลน์ต่างๆครับ อ๋อ เข้าใจละ แล้วพวก Account Facebook ปลอมอะไรนั่น มันเป็นยังไง ไหนเองว่ามาสิ วิธีสังเกต Account Facebook ปลอมง่ายๆเลยนะครับ หนึ่ง ใช้รูปโปรไฟล์หน้าตาดี เพื่อหลอกให้ผู้อื่นรับเป็นเพื่อน หรือรูปอะไรก็ไม่รู้ที่ไม่มีความเกี่ยวข้องกับตัวผู้ใช้ ยิ่งถ้ามีรูปเดียวยิ่งน่าสงสัยเลยละครับ สอง ไม่ค่อยมีความเคลื่อนไหวที่หน้าบัญชี เช่น ไม่ค่อยโพสต์ ไม่ค่อยลงรูปเป็นเวลานาน สาม เป็นบัญชีที่เพิ่งสร้างมาใหม่ ไม่มีข้อมูลส่วนตัว ไม่มีเพื่อนร่วมกันเลย แต่อยู่ๆก็มาทักขอยืมเงิน แบบนี้ก็ไม่ได้นะครับ ถ้าถูกต้องทั้งสามข้อที่ผมพูดมา ให้ตั้งข้อสงสัยได้เลยครับ ว่าเป็น Account Facebook ปลอม แต่ที่เองพูดมาก็ตรงทั้งสามข้อเลยนะ ถ้าเป็นอย่างนั้นผมแนะนำวิธีป้องกันข้อมูลส่วนตัวคุณยายไว้ก่อนดีกว่าครับ เผื่อในอนาคตเขาจะเอาข้อมูลของคุณยายไปใช้ไม่ได้ครับ หนึ่ง ตั้งค่าความเป็นส่วนตัวเฉพาะเพื่อน สอง รับ add friend เฉพาะคนที่เรารู้จัก สาม ตั้งรหัสผ่านให้เข้าถึงยาก สี่ ไม่โพสต์ข้อมูลส่วนตัวเกินจำเป็นครับ ได้เลยจ้ะ ยายว่า ยายลองโทรถามตายอดเลยดีกว่า ว่าเป็นแกจริงหรือเปล่า ครับคุณยาย ถ้าไม่ใช่ตายอดจริงๆ คุณยายสามารถกดตรงจุดไข่ปลาสามจุด หน้า Account Facebook ปลอมของตายอด แล้วเลือก Report หรือรายงานโปรไฟล์ครับ ถ้า Facebook พบว่ามีการแจ้งเข้ามาประมาณ สิบถึงยี่สิบ ครั้ง ทางทีมงาน Facebook จะทำการตรวจสอบว่าบัญชีปลอมจริงหรือไม่ ถ้าใช่ก็จะทำการระงับทันทีครับ เรื่องของ Account Facebook ปลอมอาจเข้ามาเพื่อหลอกลวง และหวังผลประโยชน์ต่างๆจากเราต้องระวังและรู้เท่าทันการใช้โซเชียลมีเดียกันนะครับ